ไม่ลองเลยเปิดจริงแล้ว แป๊บนึงครับ
น้ำนี่มาจากธรรมชาติเพราะต้องผ่านมาหลายส้วม
แหมเผลอดื่มไปแล้วด้วย
ใช่ มันจะมีกรองสุดท้าย เป็นน้ำใสสะอาด แต่มันจะมีฟองอยู่
แต่ว่าข
ที่ฟองนี่ไม่ใช่
เกิดจากอะไรพี่เกิดจากอะไรครับ
องทรูนี่ สัญญาณพอได้นะครับ
ฟองธรรมชาติฟองธรรมชาติ
ใช่ เพราะเป็นฟองจาก ใบไม้ต้นไม้ยางไม้
ไม่ใช่ฉี่นะ
ไม่ใช่ครับห้องส้วมเรามี แต่น้ำที่ไหลมาเป็นธรรมชาติเหมือนคล้ายๆน้ำตกเลย
ครับผม
มันก็ผ่านมาหลายส้วมนี่แหละ ครับครูบาโยกบอกว่าใครจะกินก็กิน สำหรับครูบา
คือมาไม่กิน
อื้อ
ไม่กิน น้ำธรรมชาติน้ำธรรมชาติ
สะอาด
สวัสดีครับวันนี
กลับไป้แล้วกลับ
มา พามาดูฝา
ไปที่รถไม่ถูกแล้ว
ใช่หลงแล้ว
ครับ
ยชะลอน้ำของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ครับเดี๋ยวพาไปดูนี่
ไม่ใช่หลงตัวเองนะหลงวัด
นะครับ
หลงทางด้วย
โอเคครับ
ฝายชะลอน้ำ
เรา
ครับให้ได้กักเก็บน้ำไว้ได้นานขึ้น
มากันทั้งวัน ออกมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
วันนี้ก็มี
มา ลองมาดู
ครูบาชายครูบาดล ครูบาโย่ง
ครูบาศรีด้วยครับ
<laughs> ครูบาศรีพี่ชูศรีด้วย นะครับแล้วก็พี่เอฟมีเรื่องกับแสงนะครับสัญญาณอาจจะไม่เต็มที่ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดด้วย
อ๋อ
ได้เห็นไปด้วยกัน
นะครับ ส่วนของ YouTube นี่
ได้เห็นบรรยากาศสดๆไปด้วย
ภาพชัดอยู่แล้ว
อัดคลิป
ใช่ครับ
อันนี้ดอนเห็ดปวกด้วยนะ
ตัว
อยู่หลังสวมคู่บาลิน
นอนเห็ดปวก
จะไปหาเก็บกินเลยสัตว์
นอนเห็ดปวก
ที่กุฏินี่เราห่างกันเห็นไหม
ใช่
ไม่ใช่ว่าอยู่ติดกันนะ
ใช่10 เมตรเนาะประมาณ10 เมตร
ห่างกัน กว่า
กว่า
นี่น่าจะมี15
คุณ
เมตร
อ๋ออันนี้ไม้ฝาเชอร่าแล้วนะรุ่นใหม่ละ
ใช่
เป็นไม้ฝาเชอร่า
ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้า
กระเบื้องสี ใช่ใช่กระเบื้องสีน้ำเงิน อันนี้มันยมเหรอไม่ใช่ ผม
เราอยู่โซนไหนครับพี่ศรี
โซนสามชาครับ
โซนฝั่ง
โซนฉามซ่า
ถามพี่แกอยู่ก่อนพี่
สามซ่า
ดูมันถามเนี่ยถามเหมือนฆ่ากันอะเราอยู่โซนไหน แต่ทั้งที่มันอยู่ก่อนเราแท้ๆครูบาฉายถามเลยว่ากลับถูกไหม
อันนี้อยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะฝั่งทิศใต้ของวัดป่าบ่อน้ำ
เห็นไหม กุฏิเราแต่ละหลังดูนะฮะเราสร้างบนหินนะ
ตอนนี้
เราไม่ใช่ว่ามาตัดไม้ทำลายป่า
ใช่
ท่านพ่อแอ๋วพาไปเดิน
บางทีคนเขาเห็นพี่น็อตขึ้นโดรนไง
ท่านก็บอกว่า
ขึ้นโดรนก็จะเห็น
เชิญหญิง
กลางป่าเนี่ย ป่าวัดป่าวนาพิอินทร์
อันนี้ก็เป็นยานะ
ก็จะเห็นเป็นกุฏิ
แล้วก็มีตรงที่มีบ้างไม่มีบ้างต้นไม้
ใช่
เอาของเดิมเป็นอย่างนั้น
ก็ถูกแล้วไงก็อธิบายให้ฟังอีกทีไง
ของเดิมมันเละกว่านี้อีกถ้าเราไปดูภาพถ่ายย้อนหลังทางอากาศนะ
โอ้ย ถ้าหลวงตาไม่มาอยู่นะป่านี้ไม้เต็มหมดแล้ว
ก็พวกไม้พยุงก็ไม่เหลือแล้วนี่
เขาเรียกไม้ออกประมงคล ไม่ใช่ไม้พยุง ไม้อัปมงคลใครตัดไปแล้วก็กรึ๊บ
โอเค ใช่ โดนจับนะ
ก็แล้วแต่
<laughs> พี่ชูศรี พี่ชูศรีจัดรายการกี่โมงนะครับ
5 โมงเย็นครับ
ชื่อรายการอะไรครับพี่
บันเทิงธรรมสังกะรีสี
มี
หลวงตา
featuring กับหลวงตาอยู่เรื่อยเนาะ
โอ้ยหลวงตาท่าน เมตตากรุณาปราณี
กี่โมงนะพี่
5 โมง
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นนี่กี่โมงแล้วเนี่ย พี่ตามหาหลวงตาเลยเนี่ย
ฮะหลวงตามาทางนี้เหรอครับ
มาหลวงตาไม่รู้ขับรถก๊อฟไปไหนไม่รู้ก็มาหาแล้วพอดีจังหวะไอ้เอฟมีเรื่องกับแสงมันชวน เอ้าแล้วเราจะไปวัดไอ้ <laughs> พี่จะไปเอารถมอเตอร์ไซค์ถูกกันเนี่ย นี่กี่โมงแล้วอ๋อไอ้น็อต
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
อ๋อนี่โผล่ตรงนู้นนี่ โผล่ตรงไอ้บ้านสามหลังใช่ไหม
จะบ่าย 3แล้วนะพี่
ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ เดี๋ยวจะขึ้นโดรนให้ดูหลังจาก พาเดินแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นโอ้ยต้นไม้เขียวช่วงนี้เหมาะที่จะขึ้นโดรน
เนี่ยเห็นไหม ใช่
พี่
ตอนที่พี่มานี่มันไม่ใช่พี่ก็มาหน้าฝนนี่แหละมาไล่ๆเนี่ย เห็นไหมหินทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
เราคิดดูว่า เราจะไปตัดไม้ได้ไง เราจะปลูก บนหิน ซึ่งก็ อย่างน้อยพระเราก็ได้ดูแล ต้นไม้ ผืนป่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะสมัยก่อนนี่มีการตัดไม้ทำลายป่ากันมาก เนี่ย ยืนยันในหินทั้งนั้น หินทั้งนั้น ที่จะไปตัดไม้จะไปปลูกอะไรไงก็ต้องปลูกบนนี้แหละเนี่ยเห็นไหมปลูก เราใช้เสาเหล็ก เนี่ยอยู่บนหินหมด อันนี้น่าจะเป็นของเชอร่า
ใช่ไหมครับ
ไม่นี่กุฏิเก่ากุฏิสีน้ำเงินของเชอร่าเหรอ
ของเชื้อราสีน้ำตาล
ใช่ อันนี้กุฏิสีน้ำเงิน แต่ไม้อาจจะเป็นข้างๆอาจจะเป็น อ๋ออันเก่าอันเก่า นู่นเชอร่าตรงนู้น
อ๋อ
เชอร่าจะสวยหน่อย เพราะว่าไม้มาตรฐานไง แผ่นจะใหญ่ หลังคา จะกลมกลืนกับของเดิม แต่ตอนนี้ รถจอดอยู่นู่น มอเตอร์ไซค์
แต่มาอยู่นี่เป็นพิธีกรนู้น
ข้างๆรถแกแล้วแกจะไปยังไงอ่ะ หรือว่า
มารถพี่เอฟ
เอาเหรอแล้ว
ถอยเอาพี่
เนี่ยเห็นไหม บนหินนะเนี่ย คนที่ไม่รู้ก็พูด
พูดอะไรครับพี่
ว่า พวกเราตัดไม้มาอยู่ทำลายป่า
โอ้ ผมพูดไปมั่วไป
พวกที่มีป่า
ก็กรมป่าไม้ก็อยู่นี่
ใช่
ก็อยู่ทางขึ้นวัดเราเนี่ย
เราไม่มีพระสิ้นคิดสิป่านี้เตียนเหรอ เนี่ยมันเป็นหินยังไงเนี่ยดูดิ นะ เอ๊ะเมื่อกี้ทางมาทางนี้นี่
มันเป็นลานหินครับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นลานหินใหญ่ขนาดใหญ่
ใช่ ถือว่าโชคดีนะ เจอตาน้ำเนี่ย ถูกไหม
ใช่ครับ
เราเจาะบาดาล อยู่ที่นี่ไม่เคยกลัวผีเลยกลัวงูอย่างเดียว
<laughs>
เยอะตรงนี้กำลังเยอะหลวงตาบอกเยอะด้วย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยลานหินเนี่ย
น้ำผ่านรอด น้ำรอดไปกินออกมาอยู่เลย
เนี่ย ลานหินทั้งนั้น ความจริงเนี่ยปลูกได้อีกหลังนะแต่ครั้นี้มันใกล้กัน
มันใกล้กันครับ
นะ เวลาภาวนาว่านี่อยู่หลัง กุฏละหนึ่งองค์นะ ตอนนี้พระก็
หนึ่งรูป
หนึ่งองค์มันที่พูดที่เหรอหนึ่งองค์เนี่ย
หนึ่งรูป
เอาหนึ่งองค์ไม่ได้องค์พระพุทธเนาะ
ไม่ได้ หนึ่งองค์พระพุทธรูป
ได้จากน้ำไป
แล้วอ๋อ แล้วทำไม พระสงฆ์พูดหนึ่งรูปอ่ะพระพุทธรูปยังเรียกพระพุทธรูปไม่เป็นพระพุทธองค์
ไม่รู้ <laughs> สรรพนาม
<laughs> อ้าว ภาษาไทยมันดิ้นได้แต่มันยังไงผมก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่กวนนะ
ได้พี่หนึ่งองค์ก็ได้
นี่กุดนี่แหละคนมาหากันไม่ค่อยพอ
แต่ตรงนี้ธรรมชาติมากเลยครูบาโยกบอกว่าผ่านส้วมน้อยที่สุด
ผ่านส้วมน้อยที่สุด
จริงหรือเปล่าที่เดินผ่านมาเนี่ยลงนี่หมดเลยนะ
อ๋อ
กุดไป
หลวงพ่อพบ
มันสะอาดดีแต่ว่า
ครับครูบา
นี่บอกครับครูบาฝ่าย
ครูบาพูดเลย
แวนอันนี้สาโนดะ
โอ้
ถ้าผมพูดไปก็ไม่บาป
ไงล่ะไงล่ะ
ผ่านกุดกุบดลนะ
กุดนี้อยู่เดียวเลยนะ
เรียนทางจงกรมไปตามความ
ก่อนเว้าสิบ่ได้เด้กุดเพิ่นหก
โอ้
ไปดูแล
เดี๋ยวนี้เว้าได้แล้วเพราะว่ากุดเพิ่นแปลนแล้ว
เป็นไงพี่น็อตเป็นไง
ไม่ร่องนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง
ทำไมครับ
ตะกี้ที่ผู้ใดไปทำความสะอาดกุดเพิ่นมันเครียด
ก็ ถ้าพลาดขา
บ้านนี้เขาจะมาเฮ็ดแปลนเอิดเบิด
หลุดลงไปนี่ก็มีโอกาสครับ ขาหักได้นะครับ สีพาไปเก็บเห็ดได้ไหมเขาถาม
พี่พาไปเก็บเห็ดได้ไหม
ที่ไหน
พี่ผีพาไปเก็บเห็ดได้ไหมเออ
มัน เห็นพูดกันเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจความหมายนะอ๋อคล้ายๆยายฉิมเก็บเห็ดอะไรประมาณนี้ป่ะ
ไม่เขาก็แซวมา
นั่นเหรอ
เราก็แซวมา
อย่าไปเก็บเห็ดอะไรสักอย่างหรือเปล่า
โอ้ขอบคุณมากครับพี่รัตนา
นี่
โอ้ขอบคุณมาก
ทำไมพี่
ดาว
โหได้ดาวด้วย
ได้ดาวได้ดาว
ครับ
มีหนาม
พาสิ้นคิดทำไมดาวไม่ขึ้นเลยวะ
อะไรครับครูบานั้น
โอ้ยยอดคุณเยอะแล้วผมก็ให้ผมบ้าง
อ๋อหนามเตย
ผู้ชายผู้ว่าโดนผู้ว่าโยง
โอ้หนามเตยระวังด้วยนะครับ ครับพี่สีเพราะว่าพี่สีใส่รองเท้าแตะมา
ครับ
แล้วดูชุดเดินป่าพี่สีเขาสิดู ทุลักทุเล
ครูบาชายกระโดดเฉยเลยอ่ะ
ดูนะดูพี่สีนะ
เซฟผมไปก่อนนะ
โอเคครับพี่น็อตไปก่อนครับ โอ้โหนี่ลีลาการทำมาล่อป่าพี่น็อตลงยังไงล่ะผมถือขาด้วยมือใช่ไหม
ไม่ครับผมลงทีละขาครับแบบนี้
โอ้โห
นี่หนามเตย
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อน แอดมินเรา
หัว เอาอ๋อล่ะ ไปไหนครับอ๋อไปไหน
วันนี้ ถือว่าพาดูธรรมชาติเนาะ
ยอดเลยครับ
ดูบรรยากาศเน้นบรรยากาศนะครับวันนี้
เหลืออีกเคสหนึ่งเมื่อวานนี้ไลฟ์สดไม่ได้นะ
เพราะว่า ก่อนหน้านี้ฝนมันตกทุกวันไงเราไม่ได้ออกมาไง
ผมบอกนี้ได้ไงเนี่ย
อ้าว
ไหนครับพี่ ไอ้ตรงไหนครับ
ตรงนี้ตรงไหนอ่ะ
อ้าวแล้วรถเราอยู่ตรงไหน
ยังไม่ถึงพี่
ยังเหรอ
พี่เอฟลืมพาพี่เอฟไปถ่ายน้ำตกฝั่งแม่ชีอ่ะ เป็นใหญ่เลยนะ เป็นลำธารใหญ่เลยนะ
อ๋อ มีคนบอกอยู่ให้ไปถ่ายไหม
ใช่ใช่แต่มันจะไลฟ์สดไม่ได้เราต้องอัดเอา
ได้เลย
โอ้ยใหญ่ลำธารขนาดใหญ่เลยแหละ
น่าไปมาก
ใช่
อ้าวแล้วทำไมออกลงฝั่งนู้นได้ล่ะ
เขาฉลาดไง
นั่นน่ะสิพี่ แล้วเรา <laughs> พวกเราสามคน
เราฉลาด
ฉลาดกว่าเราฉลาดกว่า
น้อย น้อยหน่อย
เราฉลาดกว่า เฮ้ยโหพูดถึงเราจอดรถแถวนี้ก็ได้นะ
ใช่ทำไมเราไม่จอดล่ะ
โอ้โหผมเข้าไปลึกนู่นแล้วต้องถอยออกด้วยสิ เวรกรรมแล้ว
เรารถอยู่ไหนอะ
รถอยู่นู่นสิ
ใช่เหรอ
ใช่
ถ้ามอไซค์เราอะ
มอเตอร์ไซค์พี่สีหาย
อยู่ข้างๆรถแกนั่นแหละ
เอาเหรอ โอเคโอเค นะครับลุงเราในพี่สี แก๊งนะบิน แต่วันนี้เราไม่เชื่อนะ ผมจะวิ่งตามสบายใจ วันนี้ช่วงนี้ extreme มากเลย extreme โอ้โห ความน้อยสบายเลยทีนี้ ถ้าช่วง1 ทุ่มผมไลฟ์สดก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมหลับ
เนี่ย หินงั้น เราก็จะสร้างกุฏิ ลานหินเป็นหิน
ผมหลับไปแล้ว
นี่ครูบาโชครูบาชายครูบาดลก็มาดูพื้นที่ เพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนเนี่ย
อืม
เข้าหน้าฝนน้ำมันก็จะไหลหลาก บางทีกุฏิพระจะอยู่ต่ำ ที่ตรงนี้มันจะสูงเราก็จะทำ ฝายกั้นน้ำไง ฝายกั้นน้ำไม่ให้น้ำมันไหลมาแรงเพราะหน้าฝนเนี่ย น้ำมันแรง ต้องมีที่เบรกน้ำ เหมือนใจคนนะถ้าไม่เบรกมันก็จะไหลไปตามน้ำ
เขาไปทางนี้ใช่ไหม
ดีก็เอาเวลาไปนั่งกินเหล้าเอาผู้หญิงเยอะ น่าจะคิดได้ตั้งนานเลยนะ สุขภาพจะได้ไม่ อ่อนเปลี้ยเพลียแรง แต่ถึงก็มาทันแต่ร้อนนะ
ใช่ครับ มาช้าดีกว่าไม่มา
อืม
พี่สีเขาไปทางไหนกันอะ
ไม่รู้อ่ะนี่ไงทางนู้นแหละ
Der jetzige Status mit awork ist einfach der, dass ich viel transparenter, als auch schneller, als auch viel strukturierter meinen ganzen Alltag angehen kann.
มีคลื่นเหรอน็อต
ไม่แน่ใจครับ
นู่นค่ะ
แต่ว่าก็ยังไลฟ์ได้อยู่
ฮะ
ไปทางนี้
ฮะ
ตรงนี้ไม่ได้แล้วตรงนี้ลง
ทางไหนพี่
นี่
โอ้ นี่ไง หินก้อนเบอเริ่มเลย
สมัยก่อนหลวงตาบอกที่นี่เป็นเหมือนเป็นทะเลนะ
ใช่ครับ มันอยู่ใต้ทะเลมาก่อน
โอ้โหไม่เคยมาเลยนะเส้นนี้
โอ้กุฏิหลังนี้โคตรบรรยากาศดีเลย
ใช่ไหม
อาจารย์
ใช่ครับ
ไม่หลับได้ไหมยัง
ได้ไม้แล้วครับไม้อยู่นี่ ครูบาอาจารย์
นี่ของเชอร่า157
โอเคครับ อันนี้ได้รับความเมตตาจากครูบาจ่ายครับถือไม้
แย่แล้วเหรอ
ตรงนี้น้ำมีทั้งปีเลยนะตรงนี้
อ๋อไหลอย่างนี้ทั้งปีเลยเหรอครับ
เดือนเมษาก็ยังมีน้ำ
ยังจะมีน้ำอยู่นะบ่อนี้
ฮะ
อันนี้เราน้ำสะอาดไหม โอเคโอเค
มันไหลรวมมานี่เนาะ
โอเค
ไหลรวมมานี่หมดเลย
โอเคครับผม
ไม่เป็นไรล้างหน้าแปรงฟันได้
เกือบจะล้างหน้าแล้วใช่เกือบจะเอาล้างหน้าแล้วตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรไปกองมาแล้วกองหลายชั้นแล้ว
ก็ นี่แหละกะว่าจะกั้นนี่แหละ แล้วมันจะได้เวิร์งนี้ทั้งเวิร์งเลย
อ๋อครับ ครูบาไก่ถือไม้เซลฟี่อยู่
เอาตากล้องสิ
อันนี้ใกล้ส้วมกี่ส้วมเนี่ย
ตากล้อง
ผ่านมาประมาณ
ทุกช่วง
100 กว่าหลัง
จะมารวมอยู่ที่นี่ทั้งหมด
อ๋อ
โอ้น้ำใส
น้ำเบิดปีได้แล้วน็อตหนึ่งบ่อนี่
แม่นป่ะครับ
แม่นตกแรงมากกับพ่อที่โต ผมให้
ไม่ต้องห่วงนะครับครูบาอาจารย์เราเมตตา
โหยังมีไปเหรอ
ยังมีไฟอีกเริ่มบ่นยังมีไฟอีกแล้ว
ยังมีไปอีกเหรอ
ไม่จะถามว่ารถเราจอดตรงไหนนั่นแหละ
ไหน
นี่พี่
ฮะ
กลับไปตรงนี้
ฮะ
นี่กลับไปฝั่งนี้
โอเค
โอเคอ๋อเขาพาไปทะลุเชื่อดิ
พี่ตีระวังหนามที่เท้านะมันมี
หนาไม่กลัว
กลัว ครับ ครูบาอาจารย์นะครับ
คันมะกักเนี่ยที่ได้สามสายเลย
ดูก้อนหินซะก่อนนะคุณ สุดยอดไปเลยนะ
แม่นครับถ้าเกิดถ้ามากกักเนี่ยมันจะได้น้ำสามสายเลย
แม่น่าถ่ายมิวสิกมากเลยตรงเนี้ยมายืนร้องเพลงนะ
เอาไหมโยมจุศรีมานอนอยู่นี่สัก3 คืนนึง
3 คืน
ครูบาโย่งอยู่ผมก็มา ผมกลัวมานั่งแล้วก็
น้ำ
มีเพื่อนมานั่ง
โซนนี้ทั้ง2-3 สายมันจะมารวมกันอยู่ที่นี่หมด ถ้าเกิดเราได้นี่
แต่ที่เริ่มใสเลยนะครับ
เริ่มใสแล้ว
ใจยางล้อมันนี่แหละว่าฟังเขา ที่ว่าไว้ผ่าน
แล้วสุดท้ายคนได้ก็จะ
เย็นตอนคน
ใช่เพราะว่าแค่50หลังเองช่วง
50 หลัง
ขาดมา50 ลัง
จะล้างหน้าก็ยังตอนแรกนะจะเอาน้ำล้างหน้าอยู่แล้วนะ
บ้าล้างได้น้ำใสงี้จะไปกลัวอะไร ก็เราแม่น้ำเจ้าพระยาเราอยู่กรุงเทพเราก็กินแม่น้ำเจ้าพระยา
โชว์แล้ว
เอ้ย
โดนโชว์แล้วครับ
โอ้ยน้ำใสเย็น
น้ำใส
เออ
โชว์แล้ว โอ้โดนโชว์กินเลย
เหมือนครูบาชายพูดอะไรนะไอ้ครูบาหงาแต่ว่าตอนไม่รู้ไม่อายพอรู้แล้วว่าอายแหละไม่ต่างกันหรอก
ไม่ต่างกันหรอก
เออ
ตอนไม่รู้ก็กินได้หรอก
ถ้าเราไม่รู้เราก็โอ้ยไม่กระหายน้ำหนักๆก็กินเหมือนกันละนี่ นี่นะมา
แต่ว่าน้ำเย็นดีเลย
โอ้โหหาไฟบ่นี่
แม่น
แมน เอาออกสื่อได้เหรอ งานเข้าแล้ว
ก็
ฉันห่วงมึง
เสร็จจากตัวนู้นมาจะมาทำตัวนี้แล้วก็จะทำข้างบนจะกักไว้
กูบางหงา นี่แบบ เอางี้เหมือนไม้ไทสัน
เนี่ย ว่าจะไม่เห็ด
เหมือนไม้ไทสันน่ะ นึกออกไหม เปรียบเทียบให้ดูกูบางหงาเหมือนไม้ไทสัน
โอ้แบบไม่ต้องกลัวเลยนะว่าน้ำจะไม่มีใช้
แล้วโดนล้อเรื่องฉันบวบ
กินดีไหม
ยังไงลองชิมดิ
กูบางหงา
ไม่ต้องชิมอ่ะ
เหมือนไม้ไทสันเลยอ่ะ
แค่ผ่าจมูก มันคล้ายๆกลิ่นโคลน
นี่แหละ
มีกลิ่นด้วยครับพี่
กินธรรมชาติ
เป็นยังไงพี่รสชาติ
โอ้ยเดี๋ยวตอนนี้เลย
กลิ่นบ้านๆ
อันนี้ต้นไหน อันนี้ต้นไหน
ลงยากต้องลงทางนี้ นี่
แต่มันใสเย็น แต่กลั่นกรองมาแล้วจาก ขี้กับเยี่ยวก็กลั่นกรองมาแล้วแหละ
โอ้ธาตุทั้งสี่
ธาตุทั้งสี่ ธาตุสี่ตากิเลน
ตอนเราอยู่ในท้องเราก็กินเยี่ยวตัวเอง
ใช่
เยี่ยวใส่น้ำข้าว เราไม่ได้กินของสะดือหรอกนะ
ให้เวลาเยี่ยวทารกเด็กจะลดเยี่ยวหมดเลย
เป็นน้ำข้าวด้วย
กี่โมงเนี่ย
โตเลยอ่ะโตขึ้นมา
น้ำใสเนาะ
โอ้นี่มีคลื่นเหรอเนี่ยอ๋อ
มีครับมีคลื่นอยู่พอได้อยู่ ก็ได้พอได้เห็นบรรยากาศอยู่ ฝาย แต่นี่มันไหลแรงไปไหมนี่
อันนี้มันเป็นสุดไหนครับครูบา บ้านสามหลัง
เลยไปเลย
เปล่าบ้านกำลังอยู่ข้างบน
เอ้าเหรอ
อันนี้จะไปถึงชายแดนวัดอีกด้านหนึ่งแล้ว
ที่ครูบาโยกอยู่เหรอ
โอ้โหครูบาอยู่ฝั่งนู้นอันนี้ฝั่งล่างเลยนี่
นะครับเราก็มีครูบาอาจารย์
อันนี้เป็นฝั่งล่างเลย
ถือ ไม้เซลฟี่ได้ นะมีตัวเองออกกล้องทุกทีนะครับ
ครูบาหมู่นี้ไปใส่ครับนี่ มีทางไป
มีดิมันคล้ายๆกลิ่นสนิม
ไอ้ชนเขตวัดนี่
โอ้
กลิ่นโคลนอ่ะ
ไอ้แนวที่ แนวด้านใต้นะที่ติด
ใสมันใสแต่
ติดกับไอ้
กับไอ้
มันมีกลิ่นโคลน
ฟังชี่ไหม
ไร่ของชาวบ้านนะบอก
ใช่ไหม
ใช่ใช่มีกลิ่น
แมนแมน
กลิ่นโคลนครับ
ไม่โคนอย่างเดียวหรอกเชื่อสิ
แต่กลิ่นตัวเราเหม็นก็กลิ่นน้ำอีกนะ
ไม่ใช่โคนอย่างเดียว
เอ้ย
อุ้ย
เขาใส่ลอก
หวานบ่ไหลแห้งไปบ่นี่ไฟ
สายหลอกเหรอ
ใส่ลอก
โอ้โหนี่แสดงว่ายิ่งกว่าไสยศาสตร์อีกเนี่ย
อันนี้มา test ไว้แล้วว่าจะทำให้ใหญ่กว่าเดิม
สายหลอก
โอ้
ใส่ลอก
จะทำให้ใหญ่กว่าเดิม
นิดๆอ่ะมีอารมณ์มากนิดๆอ่ะ
ไปแล้ว
แล้วก็ถ่ายครูบดล
ไม่ใช่ ไม่คุย
สนุกใหญ่เลย แต่ว่า
เอาไหมเอฟ
น้ำใสมากเลยครับ
เดี๋ยวทำกระต๊อบให้มันนั่งอยู่ตรงนี้สัก อาทิตย์เอาไหม
ได้ไหม
ไปเดี๋ยวเข้าไป
ได้เรา
ได้ครับได้ครับ
กลับกรุงเทพแล้ว
โอ้แล้วกลับกรุงเทพแล้ว
ได้ครับ
พูดให้เอฟใจฟออีก
ได้ครับ
โน อีกอาทิตย์หนึ่งหรือ15 วันก็ได้อ๋อเฮ้ย
โอ้
โอ้ย
เนี่ยพี่สีเขาเห็นเราสดชื่นขึ้นนะ
ใช่
ใช่แต่ก่อนนึกว่าอะไรดีเนาะ
เมื่อเช้านี่รู้เปล่าที่ถ่ายบ้านสามหลังอ่ะ
ครับผม
100 กว่าเลยนะเว้ย
บ้านสามหลังโอ้เหรอ
ศาลา
จริงเหรอ
อาจจะเอาไปจริงไม่เห็นไงที่
ไม่เห็น
ครูบาชายสนทนา
ใช่ใช่ไม่เห็นไม่เห็น
เช้าอ่ะ พี่บอกเฮ้ยโอ้ย 100 กว่าเว้ย
เพราะมัวแต่นั่งคุย กับครูบาชาย
ไอเอิร์ธมึงต้องมีทางเดียวมึงต้องฆ่าไอเอฟแล้ว
นี่ใส่เอิร์ธ
วางยา
คนดูเป็นหมื่นเลยนะ
นั่งชอบเอามีแล้วแบบ
เอิร์ธนี่ร้ายกาจนะร้ายกาจนี่แต่ต้องขอบคุณพี่สี เหนื่อยกว่าเอิร์ธก็พี่สีนี่แหละ
มันยังมีเทปค้างอยู่
เพราะว่าเที่ยวเข็นด้วยนะครับแล้วก็พยายามให้ฝึกเพราะเอิร์ธเนี่ยเก่งคอมนะแต่ว่า
ใช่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 
เอิร์ธไม่ได้เก่งทางด้านตัดต่อนะ
เอ็นเกมอ่ะ
เก่งเกมด้วย
ใช่ใช่ใช่จบมันจบวิทย์คอมไง
จบวิทย์คอม
ใช่จริงมันจบวิทย์คอมนะเอิร์ธอ่ะ
แต่ว่าเรื่องของการทำพวกเนี่ย งานโฆษณางานตัดเนี่ยก็คือพี่สีนะเที่ยวเข็น
พวกวิทย์คอมโดยมากประสาทจะค่อยจะหลอน
มันเลยไม่พูดกับใครไง
ใช่
โอ้ยนี่เหมือนหินไข่เนาะหินไข่ชายอ่ะ เราเนี่ยเห็นไหมเหมือนที่ครูบาชายพูดเมื่อเช้า จิตเราก็จะมุ่งไปทางอย่างนั้นอย่างเดียวเลย เหมือนไข่วัว
อะไรพี่
ไข่วัว เห็นครูบาชายท่านเทศสอนเราเมื่อเช้า ใจเมื่อคล้องอยู่กับสิ่งใดก็จะมองเห็นแต่สิ่งนั้นนะ
อ๋อไม่ว่าแล้วเห็นต้นไม้สามเหลี่ยมไม่ได้นะ
ทำไม
มันไม่เห็นไม่ใช่ต้นไม้ไง
ใช่ใช่ใช่มันเห็นเป็นง่าม
เป็นงามงาม
สามง่าม ถึงเรียกว่าไม้สามง่าม
ขนาดอสุภะมันยังไม่อ่ะ
มันอะไรก็ไม่รู้ครับผมตอนนั้นน่ะ
สุภะสุภะ พระหาย
เห็นไหมอสุภะนี่แก้ไม่ได้เลยเนาะช่วยไม่ได้เลยตอนนั้น
วันนี้ผมยอมผู้พันนะ
มัน ไม่ได้หรอก
แก้ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้หรอก
เห็นครูบาฉายท่านเทศเมื่อเช้าน่ะ ดีที่สุดคือการตัดกระแสเข้าสู่ลม
น็อต ตัวเห็นกุดไม้เข้าไป
ยังครับอยู่ไหนครับพวก
เข้าว่าไป
อ๋อ
ถ้าไปเบิ่งนะครับ
ยังใช่ไหมครับยังไม่ถึงใช่ไหม
โอ้นี่
รถอยู่นี่นี่ก็อีกอันหนึ่ง
อันนี้ขั้นอันนี้ชั้นไหนนี่ชั้นที่7บ่
โอเค
อันนี้ตัวแรกที่ทำ
อ๋อ
อันนี้ตัวแรกที่ทำ
วันนี้เรามาถ่ายฝายกัน
ฝายธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ โชค
กว่าจะรู้
เดินตัดก็ถึงแล้ว
ถ่วงเวลาไง
โอ้
ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
ถ่วงเวลา
ถ้าเมื่อวานนี้เจอพ่อแอลหนักกว่านี้
นี่เด้อก็ใช่ หลวงพ่อเปียกที่บอกว่าเมื่อเช้านี้ เป็นลูกคนนี้
เปียกล้วยหมด
ครับ
ตรงนี้ก็ดีนะ location
ที่ไปเบิ้งอัน
ใช่
เป็นปูนแบบหินกั้น เห็นไหม
ปูบาปูนี่
มอไซค์อยู่ที่ไหนนั่นเนี่ย
นี่แหละพี่กำลังไป
ใช่ไหม
ใช่ครับตามทางเรานี่แหละ
กลับแล้วนะครับ เราต้องกลับแล้วแหละ เพราะผมก็เหมือนกันเต็มที่แล้ว
พาไปดูจุด
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนอ๋อ
นี่ลานพุทธบาปูนี่
ผมเคยไปแล้วผมจำไม่ได้เพราะวันนั้น พ่อแอลพาไป
ติดว่าปูอยู่
ขอบคุณครูบา
ไม่รู้
ครูบาฉายถือให้โอ้เป็นบุญของไม้ DJI Osmo อันนี้นะ มีพลังงาน ของครูบาอาจารย์
ถั่วลิสง
ไหน
น่ะ
ไหนถั่วลิสง
กินนะนั่นหอยด้วย
เนี่ย
ไหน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 
เอาที่ถวาย
วางครับเอาเลย
โอเควันนี้เราก็ ไลฟ์ระยะสั้น
ที่ต้มให้ไม่ง่ายด้วยนะ
26 นาทีทำไมหอบล่ะ
เดี๋ยวหลวงตาไอ เดี๋ยวไปบอกใครเขาหรอ
ไปไหนอีก
นะ พูดละมุนกับป้าไปแล้วพุ่งกับป้า
โอ้ย
รถไม่มีเบรกด้วย
ออกตัวแรงออกตัวแรงเฮ้ยพี่ตีขอไม้หน่อยพี่ตีขอไม้หน่อยครับ โทษโทษโทษ
ไปเลยไปเลย